สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มโครงงานการศึกษาความหลากหลาย และการใช้ประโยชน์ของวัชพืชในนาข้าวสังข์หยดทั้งแบบอินทรีย์และแบบดั้งเดิมในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ หนูเด็กหญิงณัฐนาถบัวขวัญชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะ
หนูเด็กหญิงชยากรชุนแสวง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะ
หนูเด็กหญิงวิริศราเอกชนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสตรีพัทลุงจังหวัดพัทลุงค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่จังหวัดพัทลุงค่ะ วันนี้พวกเราอยากจะพาทุกคนมารู้จักจังหวัดพัทลุงมากขึ้นค่ะ พัทลุงนะคะเป็นพื้นที่ที่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์และมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับการทำนาข้าวพื้นเมืองมาอย่างยาวนานนะคะ โดยเฉพาะข้าวสังหยดพัทลุงซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญของจังหวัดค่ะ ชาวบ้านในชุมชนของเรานะคะ ยังคงทำนาข้าวสังหยดทั้งแบบดั้งเดิมและแบบอินทรีย์ทำให้แปลงนาเต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ พวกเราจึงสนใจสำรวจว่าระบบนาทั้งสองแบบนี้นะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไรในด้านสิ่งมีชีวิตค่ะ สังหยดนะคะยังเป็นข้าว GI พันธุ์แรกของประเทศไทยด้วยค่ะ โดยคนจะนิยมปลูกในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนกุมภาพันธ์หรือที่เรียกว่านาปีค่ะ ซึ่งเหมาะสมกับพันธุ์ข้าวชนิดนี้ที่สุดค่ะ ในแปลงนาของเรานะคะ ยังมีวัชพืชที่นำมาบริโภคและนำมาทำเป็นอาหารได้หลายชนิด เช่น ผักแขยง ผักแว่น ผักปอดนา และผักอื่นๆค่ะ ผักและวัชพืชในนาที่สามารถใช้เป็นสมุนไพรได้แก่ ผักแขยง ผักปอดนา และผักกูดป่าค่ะ ซึ่งพืชเหล่านี้นะคะ นอกจากจะพบได้ทั่วไปในแปลงนา และยังมีสรรพคุณทางยาตามภูมิปัญญาพื้นบ้าน เช่น ช่วยขับลม แก้ไข้ลดการอักเสบและบำรุงร่างกายอีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของนาข้าวสังหยดพัทลุง และเป็นเสน่ห์ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ เพื่อศึกษาความหลากหลาย และการใช้ประโยชน์ของวัชพืชในนาข้าวสังข์หยดแบบดั้งเดิมและแบบอินทรีย์ในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ
ความเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ SDGs ซึ่งสามารถอธิบายความสัมพันธ์ได้ดังนี้ เป้าหมายที่ 2 ยุติความหิวโหย บรรลุความมั่นคงทางอาหาร และยกระดับโภชนาการ และส่งเสริมเกษตรกรรมที่ยั่งยืน รูปแบบนาข้าวสังหยดอินทรีย์เป็นแนวทางที่ลดการใช้สารเคมีทำให้ผลิตอาหารได้ปลอดภัยขึ้น และส่งเสริมรายได้ของเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วยค่ะ เป้าหมายที่ 15 ปกป้อง ฟื้นฟู และสนับสนุน การใช้ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืน การจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ต่อสู้กับการกลายสภาพเป็นทะเลทราย หยุดการเสื่อมโทรมของที่ดินและฟื้นสภาพกลับมาใหม่ และหยุดสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ การเปรียบเทียบระหว่างนาข้าวสังหยดแบบดั้งเดิมและแบบอินทรีย์ทำให้เห็นผลของการใช้สารเคมีต่อสิ่งมีชีวิตในพื้นที่ มุ่งลดผลกระทบต่อผืนแผ่นดิน และความหลากหลายทางชีวภาพอีกด้วยค่ะ สมมติฐานนาข้าวสังหยดที่ใช้การปลูกแบบอินทรีย์น่าจะมีความหลากหลายของชนิดวัชพืชมากกว่านาข้าวสังหยดแบบดั้งเดิมค่ะ ตัวแปรที่ต้องศึกษา ตัวแปรต้นนาข้าวสังหยดแบบดั้งเดิมและแบบอินทรีย์ ตัวแปรตาม 1. ความหลากหลายของชนิดวัชพืช ได้แก่ดัชนีความคล้ายคลึงโซเรนเซน การหาความถี่ 2. ดัชนีการใช้ประโยชน์ ตัวแปรควบคุม 1. พันธุ์ข้าว 2. ระยะเวลาการปลูก 3. ระยะการเจริญเติบโตของต้นข้าวสังหยด 4. ขนาดพื้นที่ในการศึกษาค่ะ
เรานะคะจะไปศึกษาการทำนาแบบดั้งเดิม ที่หมู่1ตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง และเรานะคะจะไปสำรวจนาอินทรีย์ที่ ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงค่ะ พัฒนาต่อยอดและการนำไปใช้นะคะ จากการศึกษาความหลากหลายและประโยชน์ของวัชพืชในนาข้าวสังข์หยด ทั้งแบบดั้งเดิมและแบบอินทรีย์ ในอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงนะคะทำให้เกษตรกรทราบถึงวิธีการกำจัดวัชพืชมากยิ่งขึ้น ลดการใช้สารเคมีในนาข้าวค่ะทำให้สภาพดินนั้นฟื้นฟู น้ำในนาข้าวไม่ปนเปื้อนต่อสารเคมีค่ะ โดยผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็คือชนิดวัชพืชต่างๆ ที่อยู่ในนาข้าวสังข์หยดทั้งแบบดั้งเดิม และแบบอินทรีย์ค่ะ
ในส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นอุปกรณ์และวิธีการดำเนินงานค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีสมุดจดบันทึก ดินสอปากกายางลบ กล้องถ่ายภาพ มีดขนาดเล็ก กรรไกรตัดกิ่ง ถุงพลาสติกสำหรับใส่ตัวอย่าง และหนังสือเกี่ยวกับพันธุ์พืชค่ะ ที่ที่เราจะไปสำรวจนะคะก็คือนาข้าวสังหยดอินทรีย์ขนาด 2 ไร่และนาข้าวสังหยดแบบดั้งเดิมขนาด 2 ไร่ค่ะ ต่อมานะคะวิธีการดำเนินงาน เก็บข้อมูลปัจจัยทางนิเวศวิทยา ด้วยระบบแปลงสุ่ม โดยในแต่ละจุดมีระยะห่างกัน 100 เมตรทำเครื่องหมายแปลงสุ่มเพื่อเก็บตรงจุดเดิมทุกครั้งในการเก็บตัวอย่าง วางแปลงสุ่มด้วยท่อ PVC ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 2 เซนติเมตร หนา 2 มิลลิเมตร และสูง 100 เซนติเมตรค่ะ และยึดเสาทั้ง 4 ด้วยเชือกฟางให้ได้แปลงสุ่มที่มีขนาด2คูณ 0.5 ตารางเซนติเมตร แล้วเก็บข้อมูลปัจจัยทางนิเวศวิทยา ในขอบเขตพื้นที่ในแบบสุ่มได้แก่วัชพืชและศัตรูพืชค่ะ จากนั้นหาความหลากหลายโดยค่าดัชนีความคล้ายคลึงโซเลนโซน หาค่าความถี่และหาค่าดัชนีการใช้ประโยชน์ค่ะ ต่อมาหาค่าความหลากหลายค่ะ โดยจะหาค่าดัชนีคล้ายคลึงโซเลนเซน ค่าความถี่และค่าดัชนีการใช้ประโยชน์ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้พวกเราขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณค่ะ